เกิดอะไรขึ้นลุงหม่ำถึงกับต้องโทรหาอุ๋งอิ๋งกลางรายการ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่เอามาสู่น้องเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อย กันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม เกิดอะไรขึ้นลุงหม่ำนะครับผมเนาะถึงกับต้องโทรหาอุ๋งอิ๋งกลางรายการพี่น้อง อ่ามันเกิดหยังขึ้นในคลิปเนาะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอ่าดาวตลกพี่น้องที่ถือว่า มีชื่อเสียงนะครับผมเนาะระดับประเทศอ่าเป็นอ่าบุคคลแถวหน้าอ่าทั้งพิธีกรทั้งการแสดง ทั้งภาพยนตร์ เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อ่ามีความสามารถมากมายนะครับผมเนาะสำหรับอ่าลุงหม่ำหรือหม่ำจ๊กมกนะครับผมเนาะที่หลายคนรู้จักกันดี แล้วก็หลายๆรายการบ่ว่าจะเป็นซุปเปอร์มัมที่อีหล่าน้อยเราเคยไปออกเนาะครับผมเนาะครั้งหนึ่งอีหล่าน้อยเราเคยไปออกซุปเปอร์มัมเดะอ่าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งสามารถพิมพ์หาใน YouTube ได้เนาะครับผมเนาะคำว่าอ่าซุปเปอร์มัมอุ๋งอิ๋งก็ได้หรือซุปเปอร์มัมบอสโจอุ๋งอิ๋งก็ได้เนาะครับผมเนาะจะขึ้นมาทันทีพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้มื้อนั้นจำได้อีหล่าน้อยเราก็บ่ค่อยสบายนำเนาะอ่าที่ไปออกรายการลุงหม่ำก็ถูกอำถูกอ่าลุงหม่ำอำหลายๆเรื่องนะครับผมอ่าเรื่องอ่านายกแหน่นี่ล่ะพี่น้องเหตุผลที่อ่าลุงหม่ำเหมือนกับในรายการเนาะครับผมเนาะเหมือนกับเป็นการแกล้งพูดคุยอ่าเกี่ยวกับเรื่องนายกรัฐมนตรีของไทยล่ะอ่าที่ชื่ออ่าอุ้งอิ้งเนาะครับผมเนาะซึ่งอ่ามีชื่อคล้ายคลึงกับอีหล่าน้อยเราอุ้งอิ้งอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะอ่าเพิ่นก็เลยเอาไปเล่นในรายการอ่าเหมือนกับโทรหาอุ๋งอิ๋งอุ้งอิ้งอิหยังประมาณนี้เนาะครับผมเนาะแล้วก็อ่าลุงหม่ำก็หาทางออกของมุกอ่าของมุกนั้นนั่นนั่นก็คืออ่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโทรหาบอสโจอ่าประมาณนี้ในรายการก็สร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เป็นจำนวนมาก ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปนี้บ่าวอีสานตัดมาให้เบิ่งสั้นๆ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันก่อนเดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันเนาะครับผมเนาะอ่าเป็นคลิปฮาๆในรายการอ่าหม่ำแจ๊สนะครับผมเนาะอันนี้ผู้ใดได้เบิ่งแบบเต็มๆแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยเนาะครับผมเนาะใครยังไม่ดูไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันพี่น้อง
อุ๋งอิงเหรอเออ มาทั้งวงเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ เคเคเคแค่นี้นะ
ไม่เอ่ยนามสกุลด้วย
ต้องแต่กันวะ ติดต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไรวะ เกือบไปไม่ได้ เออโจโจคุยกับโจ
อ่า
โจเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
องอิงมาด้วยองอิงเสียงดี
อืม
เคแค่นี้นะเออเออมาเยี่ยมมากนะอยู่ที่ใต้เนี่ยโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปไหน
ยังไม่ได้ปิดรายการเลย
เออจะรีบ รีบกลับระนองเหรอ
น้อง มึงเนี่ย
ครับพี่น้องได้เบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดนะครับผมเนาะก็ถือว่าสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะได้เด้พี่น้อง ดีใจอย่างหนึ่งพี่น้องที่ระดับ ลุงหม่ำระบับ ระดับหม่ำจกมกเนาะครับผมเนาะระระดับ อ่าศิลปินตลกศิลปิน อ่าศิลปินตลกอ่าพิธีกรชื่อดัง ถือว่าเป็นแถวหน้าของประเทศไทยเลย สำหรับลุงหม่ำเนาะครับผมเนาะแล้วก็ น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักอ่าใส่คำนี้ก็ได้ในประเทศ น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนอกจากเด็กน้อยเกิดใหม่เนาะครับผมเนาะ อ่าสำหรับหม่ำจกมกหรือลุงหม่ำ ที่ ในมุกก็ยังคิดคิดฮอดคิดถึงชื่ออีหล่าน้อยเฮาได้แหมพี่น้องคิดถึงน้องอุ๋งอิ๋งได้แล้วก็มีคำหนึ่งที่ เว้าออกมาว่า อุ๋งอิ๋งมันเสียงดีนะครับผมเนาะก็เลยโทรหาเนี่ยคำเนี่ยแค่คำเนี่ยพี่น้องมันมันก็สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้แฟนคลับ เอฟ ซี คือจั่งบ่าวอีสานคือจั่งหลายๆคนได้แล้วเดะ อ่า ระดับ ตลกปรมาจารย์ระดับ ศิลปิน ดาราระดับตลกซุปตาร์ แนวหน้าของไทยเนาะครับผมเนาะ ใช้คำว่าเบอร์หนึ่งนี่ก็ยังก็ยังบ่ผิดเลยพี่น้อง อ่าสำหรับ หม่ำจกมกหรือลุงหม่ำของอีหล่าน้อยเฮา ใช้คำว่าเบอร์หนึ่งก็ยังได้เลยเนาะครับผมเนาะตลกเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ซุปตาร์ตลกอ่าใช้คำนี้ก็ยังได้เลยสำหรับลุงหม่ำ ที่ก็ยังคิดแหมพี่น้องก็ยังคิดในในมุกก็ยังคิดฮอดอีหล่าน้อยเฮา ในมุกนั้นมันเป็นอิหยังที่ แฟนคลับ เอฟ ซี คาดบ่ถึงและก็เชื่อว่าคนในรายการคาดบ่ถึงคือกันว่า ลุงหม่ำจะพูดคำนี้ออกมา อ่าแล้วก็เหมือนกับแกล้งโทรหาบอสโจ อ่า แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผมเชื่อว่าหลายคนเบิ่งคลิปนี้ นั่งยิ้มไปนำ เบิ่งรายการของลุงหม่ำ เทปนี้ต้องนั่งยิ้มไปนำอย่างอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะ กอดูซ้ำๆรีดูซ้ำๆนะครับผมเนาะย้อนกลับดูซ้ำๆ สำหรับ อ่าช่วงนี้ ช่วงนี้ในรายการที่ลุง หม่ำพูดถึงอีหล่าน้อยเฮา แค่เพิ่นนึกถึงพี่น้องเราก็ดีใจแล้ว อ่า เพิ่นเว้าถึงอีหล่าน้อยเราในมุก ในรายการ กลางรายการ เราแม่นดีใจ อันนี้คือตามความรู้สึกของแฟนคลับ FC ตามความรู้สึกของบ่าวอีสานเนาะ ส่วนพี่น้องมีความรู้สึกกันว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ หลายคนอาจจะต่างความรู้สึก แต่บ่าวอีสานรู้สึกว่าเราดีใจ และอยากให้ ถ้ามีโอกาสอยากให้อีหล่าน้อยเราไปออกรายการของ ทางลุงหม่ำอีกครั้ง ทาง อ่า รายการของ อ่า เวิร์คพอยท์ของทางลุงหม่ำที่บ่ว่าจะเป็นรายการ อ่า หม่ำแจ๊สหรือรายการ อ่า หม่ำโชว์เนาะครับผมเนาะ อยากให้ไปออกอีกครั้ง เพราะตอนนี้น้องพูดเก่งแล้ว หลังจากที่ไปออกครั้งที่แล้ว อีหล่าน้อยเราอาจจะ อาจจะบ่สบาย ตื่นเต้นแหน่ อ่า ไปออกรายการสดสด ไปออกรายการ อ่า คุยกับ อ่า พี่หม่ำ อ่า ลุงหม่ำ อ่า ใช้คำว่าลุงหม่ำแบบนั้น อาจจะตื่นเต้นบ่กล้าเว้า อ่า แต่ตอนนี้น้องพูดเก่งแล้ว อยากให้อีหล่าน้อยเราไปออกเนาะครับผมเนาะ อ่า ยิงมุกโป๊ะป๊ะ โป๊ะป๊ะ <laughs> ก็บ่รู้ว่าอีหล่าน้อยเราจะกล้าเว้าคือเก่าบ่เนาะครับผมเนาะไป เพราะอีหล่าน้อยเราก็ ไปอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่เนาะครับผมเนาะ อาจจะบ่ค่อยกล้าเว้า อาจจะบ่ค่อยกล้าแสดงออก แต่ก็อยากให้อีหล่าน้อยเราไปออกอีกครั้ง อ่า สำหรับรายการของลุงหม่ำเนาะครับผมเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้หลายพี่น้อง เบิ่งไปยิ้มไปคือจั่งบ่าวอีสานบ่ เบิ่งไปมีความสุขคือจั่งบ่าวอีสานบ่นะครับผมเนาะ แค่กล่าวถึง แค่เอ่ยชื่อถึง แค่นึกถึงแฟนคลับ FC คือจั่งบ่าวอีสานก็ดีใจแล้ว อีหลีนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ